สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี แม่ใหญ่ไฝทองย่องใยนะคะไฝทองแฟนเพจ มื้อนี้แม่ใหญ่ไฝกับมาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องว่างบ่ได้มันบ่เป็นตะยู มื้อนี้มีนัดซ้อม ละคร The Musical เที่ยง หัวหน้านัดเที่ยงนะคะก็เลยว่าปาดกลัวสิฮอดเที่ยงไปหาเก็บเห็ดเล่นดีกว่าว่าซั่นว่า มาฮอดป่าเห็ดแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สิบ่เอาเต็มตา สิเอาแตะพ่อแกงนะคะเอาแตะพ่อแกงสู้ๆพอจอดรถปั๊บก็เห็นดอกเห็ดเลยค่ะพี่น้องเห็นกีเห็ดเลย นี่คือหมองจอดรถคือจักรยานคู่ใจยายไฝนะคะ เห็นกีเห็ดแล้ว นี่ค่ะ มื้อนี้เอามีดมาอยู่เพราะว่าแม่เพิ่นจม แม่จมว่าบ่เอามีดมานำบ่ บ่เอาแตะมือเคลียร์นี่เอามีดมานำปาดเอา นะคะได้กีน้อย ปาดเอาจังซี่เนาะอืมนี่ นี่ค่ะ จีน้อยๆจังซี่ก็แซ่บ เบิ่งปลาเขาครับพี่น้องปลาเขางามงามบัดนี้มาเบิ่งเห็ดบัดนี้เจอแล้วเจอแล้วนะคะ วันนี้เอามีดมาด้วย เพราะว่าแม่โทรมาแล้วแม่บ่นว่าไม่เอามีดมาเขี่ยนะคะนี่เอามีดมาตัด เบิ่งดูพี่น้องดอกสวยบ่คะ สวยใส่ตะกร้าเลย นี่อีกดอกหนึงค่ะ นี่ตัดแล้ว อืม พอดีงามมือหนึ่งถือโทรศัพท์สันเด้พี่น้อง งามงาม พุ่นอีกพุ่นอีกจูมหนึ่งจีหนึ่งค่ะ จีหนึ่งนี่คือจีหนึ่ง คันจีน้อยหลายย้ายไฟกับบ่เอานะคะคันจีซ้ำนี่เอาอยู่ค่ะนี่ แต่เบิ่งมันเป็นจีน้อยเด้พี่น้องนี่ เอาไปอ่างกันนั่นแพ้กันมื้อนี้สิบ่เอาดอกเฒ่าเด็ดขาด กำนันแพ้ว่าคักว่าแน่ ครับพี่น้องเจออีกแล้ว มันอยู่เป็นแปลนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ทางเป็นแปลนอีแม่แล้วล่ะว่าตั้งแต่เข้าในป่า อืม เอามีดตัดนะคะวันนี้ สวยไหม พูนดอกหนึ่งบานเติงเครื่องอยู่พุ่นพี่น้อง ดอกหนึ่งบานเติงเครื่องอยู่พุ่น นี่ค่ะ ขันมาสายอีกมือหนึ่งกินบ่ได้เลยเด้นี่ อภิมหากำนันก็สิว่าโอ้ยมาเหี่ยวเตียบเสียบคุยผู้ไปเก็บแต่อีกละ แต่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นดอกบานบ่ทันเฒ่าเด้อค่ะเด้อนี่บ่บ่เตียบเสียบเด้อนี่เด้อ บ่เตียบเสียบ <laughs> อันนี้จีน้อยค่ะพี่น้อง อันนี้จีน้อยเอาอยู่ค่ะจีซับนี่ก็เอา นี่ซับนี่ก็แกงแซ่บ บ่วนตุ๊ปุ อันนี้ดอกบานนะคะพี่น้อง ดอกบานนี่ค่ะ คันคันซ่าอีกมือนึงก็กินบ่ได้ก็สิเฒ่า ดีบ่ดีบายๆนี่ก็เฒ่าแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ วันนี้เอามีดตัดนะคะวันนี้เอามีดมาด้วย เพราะว่า เอฟ ซี ทักแชทมาบอกว่าแม่ไฝคือบ่เอามีดไปนำ เพิ่นเป็นห่วง แม่อยู่บ้านก็โทรมา อืมบ่อยากให้ลูกไปหาเก็บเห็ดผู้เดียว <laughs> เราเป็นห่วงนี่ค่ะบ่เอือดตะเฮียนคนค่ะเพิ่นอยู่น้ำเถียงหน้านั่นควนกลุ่มๆอยู่นั่น เถียงหน้าเพิ่นหลายทางนี้เพิ่นอยู่หน้านะคะรถไถเพิ่นก็จอดอยู่นี่ค่ะนี่ บ่ได้เป็นตาย้านเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเป็นห่วง กีนี่แฮงงามคักพี่น้อง กีนี่แฮงงามค่ะเห็ดจุกุอยู่ บ่คือเห็ดอยู่เมืองนอกแท้ บ่คือพวกพี่น้อยเพิ่นไปเก็บแท้ทางสวีเดนแท้ละเบิ่ง เอามีดตัดนะคะตัดเนี่ยเห็นไหม ดูสิ น่ารักมากเลยแล้วค่ะพี่น้องอันนี้ดอกบานนะคะ บ่ท่านได้เฒ่าเด้อนี่เด้อบ่ท่านได้เฒ่าเด้อท่านอภิมหากำนันเด้อ ดอกบานพ่อเกียงเสียบๆนี่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ สีเดียวกันกับใบไม้ใบตองเนี่ยแม่พี่น้องนี่แม่สีเดียวกันแม่ค่ะกันว่าสังเกตดีๆสิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดเด้ ต้องสังเกตเวลาย่างไก่ <laughs> ต้องตาดีๆ พี่น้องเอ้ยสองดอกนี่มันมันสิไปทางไฟชะล่าหรอติ ท่านอภิมหากำนันสิบ่แซวข่อยอีกติฮะเนี่ย ท่านอภิมหามาหือมาโอ้โอ้ท่านได้เฒ่าปานใด ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เบิ่งดูมันใบสีเดียวกันกับใบตองเลยเด้พี่น้องสีเดียวกันเลย กับใบตองเนี่ยวางลงน้ำกันนี่สิเป็นสีเดียวกันไปเลยนะคะ ซ้ำนี่แกงแซ่บแม่ไฟว่ามันสิบ่บ่บ่ขมคือดอกจีดอกจูมค่ะ จุ่มนี่มิตรมิตรเห็ดสาวนะคะวัยรุ่นนะคะนี่วัยรุ่นนะคะ เอ ซ้ำนี่ตาหักอืมกันนั่นแพ้เราหมักซ้ำ <laughs> เราหมักอ้อๆแบบนี้มีอีกไหม อ่าพุ่นพุ่น ตะอแต่แอะอยู่นี่ฟังงามๆนี่ค่ะนี่เบิ่งดู ฟังงามๆเลย ตุอุติอิ นี่อีก ตุอุติอิ ตะเปาะแตะแปะมีอีกไหม มีอีกไหมคะโอ้ยกีนี่เอาบ่นอ เอาอยู่ดอกค่ะเอาอยู่เอากีหนึ่ง แหม ซ้ำนี่กับพ่อเกียงได้อยู่ มีอีกดอกพอพี่น้อง กำลังเป็นสาว กำลังเป็นสาวมีคู่พร้อมนี่คู่น้อยๆนี่บ่เอานะคะเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่น แหม งามบ่ ยังมีอีกอยู่พี่น้องยังมีอีกอยู่โอ้ยขวยหมด หมดแตกแล้วเบิ่งดู โอ้ยหมดหมดหมด โอ้ยเฒ่าไปนอนนี่เนาะ เฒ่าไปนอ อุ้ยบ่ทันเฒ่าค่ะพี่น้องบ่ทันเฒ่าเด้อ บ่ทันเฒ่า <laughs> แล้วบานเติงครึ่งอยู่ แล้วเบิ่งแหน่ค่ะ บานเติ้งครึ่ง สวยงาม ว่ามันย้ายไฟเคียวติ่งเพิ่นขาขาดออกแล้วติพี่น้องแล้วเบิ่งนี่ นี่ดอกนี้ก็น่ารักครับพี่น้อง เกิดอยู่เป็นเป็น กำลังสิเป็นสาว นี่พี่น้องอันนี้แห่งสวยค่ะ ดอกนี้บานแล้วบานสวยด้วยนะคะ นี่นี่นี่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ อ่า นั่น ว้าว มื้อนี้อาจสิบ่พ้อเป็นหมู่ใหญ่ๆปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า พ่อเขาเจ้าฮู้ว่าเห็ดออกเพิ่นก็พากันออกมาเก็บเนาะค่ะเนาะโอ้ย พ่อหมองละดอกสองดอกแต่ว่าก็ยังได้อยู่ค่ะยังได้แกงอยู่นี่เห็นบ่ เกิดอยู่เป็นเป็น วันนี้ก็มาพ้อคนเก็บเห็ดสองสามคนแล้วเด้ เบิ่งดูงามบ่พี่น้องว่า เบิ่งบรรยากาศดูบัดนี้พุ่นน่ะเถียงนา นอนเว้นเล่นอยู่เถียงนาจักงีบจักกันเปียงเหรอ <laughs> เป็นตานอนเย็นดีแท้มาคิดพ้อสมัยไปเลี้ยงควายแต่กี้แท้ เบิ่งน้ำห้วยพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งจุนี่ค่ะ มาเบิ่งจุนี่พุ่นน่ะ ใส่ราคาเราอยู่วางใดซื้อใด <laughs> โอ้ขนาดเอามีดมานำก็ต้องได้เอามือคือเก่าล่ะนั่นดอกบานนะคะ ดอกบาน สายตา นี่ดอกหนึ่ง นี่ คันมามื้ออื่นบ่ได้กินเด้นี่ค่ะ มามื้ออื่นคือบ่ได้กิน ถ้าถึงพรุ่งนี้ก็คือเละเลยนะคะ พูนอันนึงเพอเวอร์อยู่พุ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น นี่ค่ะ บานเพอเวอร์อยู่นี่ค่ะพุ่นน่ะ เอ้ยขามายาวแต่ละเบิ่งนี่ เอาสิกลับแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อสิกลับแล้วนะคะเอาพ่อแกงเดียวกับพ่อเนาะมื้อนี้สิได้ไปซ้อมนะคะ สิได้ไปซ้อมคันมันหาไปเรื่อยๆก็สิ ก็สิได้ เต็มตาคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องอือคันหาไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็ดนี่มันบ่หมดดอกค่ะ นี่ซ้ำนี่ก็ได้แกงหนึงอยู่นี่มันแต่ดอกใหญ่ๆได้แกงหนึงอยู่ นะคะแกงใส่หน่อไม้เสียงไผ่เด้อใส่ยานางใส่ข้าวเบียร์ นี่นะคะ หม่องยายไฝมาหาเก็บเห็ดเป็นๆค่ะพี่น้องบ่เป็นตาย้านดอก อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเพิ่นก็มาหว่านปุ๋ยหว่าน นั่นอยู่ค่ะเพิ่นอยู่นำเถียงนาเป็นเถียงเป็นเถียงค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะเกือบ สามหมื่น ซับสไครบ์แล้วขอบคุณจากใจหลายๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ